เมื่อ เราได้บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆคราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆนะจ๊ะ คราวนี้ เราก็มาทบทวน ธรรมปฏิบัติ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านได้สอนเอาไว้ สรุปโดยย่อก็คือ หยุด เป็นตัวสำเร็จ หมายถึงว่า ใจที่แวบไปแวบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆเอามาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ที่อยู่กลางท้องของเราเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ จะกำหนดเป็นภาพ เป็นเครื่องหมายที่ยึดที่เกาะของใจเราก็ได้ เป็นดวงใสๆ หรือว่าจะเป็นองค์พระใสๆ หรือสิ่งที่เราคุ้นเคย จะเป็นเพชรนิลจินดาผลหมากรากไม้ หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ได้ แต่ต้องเป็นวัตถุที่นึกแล้ว ใจเราสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความกำหนัดยินดีในกาม ในความพยาบาทหรือความคิดเบียดเบียน ทั้งตนเองและผู้อื่น ใจต้องสูงส่ง อย่างนี้ก็ได้ หรือจะไม่นึกเป็นภาพ อยากวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้นะลุงนะ เนี่ยท่านฝึกให้หยุดให้นิ่ง แล้วก็พร้อมกับภาวนา ประคองใจ ให้ใจเราใสๆ โดยสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ภาวนาไปกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ ลูกทุกคนคงจำได้ว่าไม่มีทางลัดอื่นใด นอกจากความเพียร พยายาม ทำอย่างถูกวิธี ให้มีสติ มีความสบาย แล้วก็สม่ำเสมอทุกวัน อย่าให้ขาด ให้มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลาง ที่เราจะต้องประคับประคองใจให้อยู่ภายในทั้งวันทีเดียว ไม่ว่า เราจะประกอบสัมมาอาชีวะหรือทำภารกิจอะไรก็ตาม ที่นอกเหนือจากนั้น จะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันขับถ่าย เหยียดแขนคู่แขน นั่งนอนยืนเดินอะไรก็แล้วแต่ ถ้ารักที่จะเข้าถึงธรรม ถึงพระรัตนตรัยในตัว ต้องหมั่นประคองใจนะลูกนะต้องหมั่นประคองใจ แล้วก็ต้องใจเย็นๆใจใสๆมีสติ มีความสบายมีความสม่ำเสมอ ใจที่หยาบก็จะค่อยๆละเอียด มันไม่ใช่หัวภาพละเอียดขึ้นมาเลย จากหยาบก็มา ละเอียด จากละเอียดน้อย ก็ค่อยๆมาละเอียดมาก จนกระทั่งค่อยๆโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวขยาย เห็นแสงสว่าง เห็นดวงธรรมเป็นต้น มันก็จะมีขั้นมีตอนของมันมา เพราะฉะนั้นจะไป แสวงหาหนทางลัดอะไรอื่นใดเลยนะ หยุดกันนิ่งเท่านั้นแหละ ลัดที่สุด แต่ก็ต้องค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ ค่อยๆฝึกให้ใจมันหยุดใจมันนิ่ง ใจมันใสใจมันละเอียด เพราะฉะนั้นจากมืดตื้อมืดมิดนี่แหละจะมีสิทธิ์เข้าถึงธรรม และต้องเข้าถึงทุกคนด้วย เพราะดวงธรรมที่ทายเป็นกายมนุษย์หยาบเนี่ย มีอยู่แล้วนะลูกนะในตัวของเราเนี่ยตรงฐานที่หก แค่เราทำใจค่อยๆประคองให้หยุดให้นิ่ง สบายๆ ให้ใจมันค่อยๆละเอียด ใจละเอียดเท่านั้นแหละ จึงจะ ไปถึงสิ่งที่ละเอียดได้ แต่ใจไม่ละเอียดมันเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นวันทั้งวันในระบบความคิดของเราเนี่ย คำพูดและการกระทำ ต้องวนเวียนกับสิ่งที่ละเอียด ถ้าเราคิดเรื่องละเอียด พูดเรื่องละเอียด แล้วก็วนเวียนอยู่กับสิ่งที่ละเอียด ใจมันจะละเอียดตาม นึกถึงองค์พระนึกถึงดวงนึกถึงธรรมะนึกถึงบุญ ซึ่งเป็นสิ่งที่ละเอียด บริสุทธิ์สะอาดเกลี้ยงเกลา นึกบ่อยๆใจของเราก็จะพลอยเป็นอย่างนั้นแหละ บริสุทธิ์สะอาดเกลี้ยงเกลาเหมือนกัน กับวัตถุสิ่งของที่เราจะนึกจะคิดจะพูดหรือจะทำ นี่คือ กฎ ของการเข้าถึงธรรม ที่ลูกทุกคนจะต้องจำเอาไว้ ถ้าเราอยากเข้าถึงได้เร็วแม้จะไม่มีทางลัด ก็ต้องคิดสิ่งที่ละเอียด สิ่งที่สะอาดสิ่งที่บริสุทธิ์ พูดก็ต้อง ละเอียดสะอาดบริสุทธิ์ ทำก็ละเอียดสะอาดบริสุทธิ์ทางกายทางวาจาทางใจสามทางนี้แหละ บ่อยๆเนืองเนือง ที่ภาษาบาลีก็ใช้คำว่าภาวิตาภาหุลีกตา บ่อยๆเนืองเนืองซ้ำๆมีเวลาเป็นนึกมีเวลาเป็นธรรม มีเวลาเป็นพูด คิดพูดทำคิดพูดทำอย่างนี้ พูด อยู่คนที่จะพูดใคร ก็พูดกับตัวเราเองโดยคำภาวนาสัมมาอรหังนั่นแหละ หรือสอนตัวเองว่าเราต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ ต้องเป็นผู้สะอาดต้องเกลี้ยงเกลา แล้วก็ลงมือทำปฏิบัติอย่างนี้นะลูกนะ คืนนี้ ก็เช่นเคย ใครเหนื่อยใครเพลีย ใครง่วงใครตึงใครเครียด ปล่อยให้มันหลับไปเลย ถ้าเมื่อยก็ขยับเบาๆถ้าฟุ้ง ถ้าฟุ้งหยาบแล้วก็ลืมตา ดูดวงแก้วดูองค์พระดูคุณยาย ดูหลวงปู่ของเราเป็นต้น พอใจมันเริ่มละเอียด สบายก็ค่อยๆหลับตาลง แต่ถ้าฟุ้งละเอียด เราก็ วางใจหยุดให้มันนิ่งๆถ้าความฟุ้งเป็นภาพ เราก็นึกภาพดวงแก้วองค์พระเข้ามาแทน หรือมหาปูชนียาจารย์ของเรามาแทน ถ้าฟุ้งเป็นเสียงก็เราใช้คำภาวนาสัมมาอรหังก็มาสู้กัน นี่ก็ต้องค่อยๆประคับประคองกันไปอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวเราก็สมหวัง คืนนี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยกันนะจ๊ะ ต่างคน ต่างนั่งกันไปเงียบๆ